ปิดล้างเลี่ยงหยุด ป้องกันไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัดใหญ่ เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ติดต่อได้ทางลมหายใจ ไอจาม การหายใจรดกัน หรือติดต่อจากมือที่มีเชื้อไวรัสจากการสัมผัสน้ำลาย หรือน้ำมูกของผู้ป่วย อาการมีไข้สูง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มีน้ำมูกใส ไอแห้งๆ เบื่ออาหาร การป้องกัน ปิด คือปิดปากและปิดจมูก เมื่อไอจาม ต้องใช้หน้ากากอนามัย หรือกระดาษทิชชู่ปิดปากและจมูกทุกครั้ง ล้าง คือล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์เมื่อสัมผัสสิ่งของเช่น ลูกบิด ราวบันได เลี่ยง คือหลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วย หยุด คือเมื่อป่วย ควรหยุดเรียนหยุดงาน แม้จะมีอาการไม่มากก็ควรหยุดพัก รักษาตัวอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหายเป็นปกติ เน้นย้ำ หากมีไข้สูง ไอ เจ็บคอ และปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ต้องรีบพบแพทย์โดยเร็วภายใน 2 วัน
ด้วยความปรารถนาดีจาก องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขนาน